สถานการณ์คาดเดาได้ยากแล้วมื้อนี้
โพดโพ โอ้โห หุ่มนี่ เพิ่นตั้งเป็นขาจังสี่
บ่ได้ไกลเด้อครับนี่ไกลเติบแต่ว่าขาใหญ่ดอกคักแฮง
นี่
ความสมบูรณ์
คู่นี่คืองามเลยจ้ะ ขาขาวลงสวง โอ้ยห่มนี่เหลือเบิดจ้ะ พี่น้องเฮาบ่ฮู้จักบ่ มาพี่ นี่ค่ะ
คำเต้นหรือคำคอย
คำเต้น
ว้าว เอา สิได้ตามหากันถาเบิ่งเด้อครับถาลุ้นเบิ่งว่าสิพ้อเป็นหมู่ งามๆบ่เนาะ
ลักษณะนี้เหมือนเพิ่นเริ่มจ้ะ เริ่มอีกรอบ ข้างทางได้จ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สิบสี่มิถุนายนหกแปดจ้ะมื้อนี้ก็สาวฝนก็มีเวลาเนาะจ้ะได้พาพี่พาน้อง มาเลาะหาเห็ดเก็บเห็ดจ้ะทางอำเภอบุญทลิกเนาะจ้ะไม้แรกเฮาสิเข้าทางหนองแปกจ้ะถ้าลุ้นถ้าชมกันว่าสิโศกสิหมานบ่จ้าสิมีเห็ดให้เก็บบ่จ้ะปลาล่างจ้ะมื้อนี้ไปกันเลยจ้า จ้าดอกแรกแห้งหมานหลังจากจุดเขาปลาไปโดนแห้งแล้วสั่งนะ
แม่นครับ
อ้าวสั่งเอารถไปจอดสะฝนพอพอดีใจเฮ็ดกอใหญ่
ว้าวครับผมเป็นหยังน้อสาวฝนบัด พอแล้วพอ
เฮ็ดเป็นใบตองตุนๆ
มื้อนี้ก็สิให้ชมบรรยากาศนำเด้อครับผมหลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับพามาเบิ่งเห็ดกองงามเอ้า
เฮาเฮาเข้าไม้ได้ไหม
ลุย มาได้ล่ะน้องจองบ่
น้องแปก
น้องแปลกเหรอ ครับหลังจากเก็บเห็ดแล้ว ให้เบิ่งสภาพป่าครับฝนตกลงมาแบบ บ่หยุดเลยเนาะสาวฝนเนาะ สามมื้อครับผมติดต่อกันพี่ครับสภาพป่าซุ่มแห้งครับผม ก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันเด้อครับว่าสิมีเห็ดหยังออกแน่ครับหรือว่า สิมีเห็ดหยังพอได้เก็บได้แกงแน่ครับเดี๋ยวผมสิ เว้าสู่พี่น้องฟังครับ เพราะว่ามาซ้อมป่ามื้อแรกครับผม อ่ะตามลุ้นตามเบิ่งไปนำกันครับผม มาสาวฝนมาหลังจากย่างสักพักครับ เห็ดกอกำลังสิออกครับผมแต่ว่า บางพื้นที่เพิ่นก็ออกแล้วเด้อครับนี่ สำหรับไม้นี้นี่ครับกำลังพูดินเลยงามๆครับผม โอ้ย
อ้าวพอปะนี่
เป็นหยัง
เฮ็ดหน้าเลยออกใหม่ ยังหน่อยอยู่
ออกมา บ้านเป็นหมู่อยู่เนาะ
หมูเพิ่นเพิ่นเก็บแล้ว
พออีกแล้วครับผม
เลี้ยงนา คู่นี้คืองามเลยจ้ะ ขาขาวลงสวง โอ้ยเฮ็ดหน้าเลยจ้ะ
ดอกส้มนี้เป็นจะได้
งามพอดี
เดี๋ยวเด้อ ค่อยๆไปนะ แม่นบ่
ใช่
อันนี้ ด้วยนะ ไปตองบ่
นี่ตัว
พอจะจ่อแล้วครับบัดนี้ เฮ็ดหยังซะฝน
ก็อ่าวเด้อจ้ะตัวนี้
อื้อพอยังน้อบัดนี้ สถานการณ์ตอนนี้เด้อครับออกหม่องละดอกสองดอกครับผมย่างดนเติบจังพอครับ <laughs> บ่ทันพ้อเป็นหมู่ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เนาะสะฝนเนาะ นี่ครับ เฮ็ดหยังแล้วเนาะสะฝน
เฮ็ดหยังเลย
อ๋อ เก็บเลย
มา
แต่ว่าต้องอาศัยย่างอาศัย เดินในเด้อครับผมจึงสิได้แกงเนาะสะฝนเนาะ
อืม
แต่สิไปตามเพิ่นออกเป็นหม่องเป็นหย่อมครับ บ่ถือไปเรื่อยๆเนาะ ครับ
เข้ามาสาว พี่น้องเขาเก็บไปเบิด
ใช่ล่ะ มันก็ต้องมานอนไต่บ่
อยู่บ่ละซ่า เพิ่นบ่ผือปานใด
ดอกน้อยนั่นเอาได้บ่เนี่ย นะบ่ได้บ่
บ่
แม่นอยู่บ่ล่ะ
บ่ ก็เอา อือวันนี้พ่อ อีกแล้ววันนี้น้องโง่
ตามลุ้นตามชมเบิ่งเด้อครับสิเป็นจั่งใดต่อไปเนาะ
สิพอส่วนใดนี่เนาะ
แม่นครับเริ่มพอ
ตอนนี้อยู่น้องแปลกจ้ะ
ดอกแรกครับ
ส่วนโฮมเฮ็ดกอ แดงงาแดงชะ ข้างทางได้จ้ะ คุณนะ เป็นเฮ็ดรวมๆแล้วเนาะเฮ็ดหลังซ้ำก็มาจ้ะ โอ้ยโฮมนี่เหลือเบิดจ้ะ พี่น้องเฮาบ่ฮู้จักบ่ มาพี่ นี่ค่ะนี่นี่ไปต้องพูดอีกจ้ะ เป็นความ โอ้ย สุด งามงามงาม ที่ ขายาวๆ ตัวนี้เฮ็ดเขาไข่เด้อจ้ะนี่
ป่าป่าเฮาเริ่มมีแสงแดดออกแล้วครับ พี่น้องว่าในป่าอึมครึมนี่สิเฮ็ดหยังสิเกิด
ว้าย
เห็นบ่
ว้าย
เห็นบ่ เฮ็ดหยัง
ดำ
ใช่ละ
ดิ คือมุกแบบคัก
กำลังสิเว้าสู่พี่น้องฟัง
โอ้ย
ใช่ละ
ได้เด้อของกระตาดีอยู่เด้อเขาไม่เคยเห็นน่ะ
เอาไหม เอาไหม
ไผละเหยียบ อือ
เบ้ยดอก แกงแซ่บเด้อครับผม
ทานไงนี่ทานตูนจ้ะ มาเลยจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ เห็ดผึ้งชนิดนี้กินได้ด้วยจ้ะเขาเอิ้นเห็ดผึ้งน้อย
ไปข้างหน้าคุณ นำสะพนไปเลยครับผม เอ้ย เป็นหยังเนาะดอกแดงๆอยู่นะ <laughs> อียังพกมือไปไว้
เอาให้อยู่
แล้วจักดอกล่ะ
ดอกหนึ่ง
<laughs>
จะเห็นอยู่
บ่
งามงาม
โอ้ครับ เลาะมาโดนเติบครับผมเพชรหางเด้อครับผมออกเป็นห่มเป็นห่มไปครับบางห่มก็ออกหลายบางห่มก็ออกหน่อยคือห่มนี่ครับนี่ ในห่มอุ้มพุ่มนี่ผมสิพาไปเบิ่งมีจักดอกไปครับผม ยางลวงไปเลย พาพี่น้องเข้าเบิ่งมีจักดอกอยู่นี่ นี่ครับ ผมสิแพนกล้องให้พี่น้องได้ชมวิวนำเด้อครับผม
งามค่ะ
เฮ็ดหยังนี่ครับผม
กอใหญ่
ตอนนี้เก็บเลย ครับ สถานการณ์พอได้เก็บได้แกงแต่ว่าต้องอาศัยยางไกลครับยางดู นี่ครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ
นี่นะครับ
ไปบ่เศร้า เราเฮ็ดนี่งาม
นี่ครับอีกดอกหนึ่งเอาได้บ่
ได้ ว่าเฮ็ดอะไรพวกนี้สมบูรณ์ค่ะจ้ะ ปุ่นอีก
แต่ใหม่ๆดิ
ใส่
เห็นไหม
แม่ อู้พี่พี่พี่
ใช่ ออกเป็นหม่องเป็นหย่อม
แม่น ตัวงามเนาะ
ดอกแข็งดีอยู่ นี่ครับเพิ่นพ่อก็พ่อเป็นหมู่เด้อครับผม ผ่าโอ้ยโอ้ยมืนมืนขออภัยเด้อครับผม <laughs> มือกล่องก็สิล่มมาละของเครือครับ อยู่ไสอีก
เห็นดอก
ฮะ
เห็นดอกเดียว
อีครับมองเพิ่นออกค่อนข้างสิโหกแน่นั่นน่ะเซาฝนปะ พาพี่น้องเข้าไปเลยแต่ตะกล้องสิข้ามค้อนไป
เออความใดเนี่ยตะบอก
ข้ามได้แล้วเนาะ ขาสั่นแต่ว่าข้ามเร็วอยู่เด้ ละก้มลงก้มลง พี่เด้เฮ็ดตัวนี้อิหยังซั่น
อุ้ยเห็ดหนาเลยได้ อู้ โอ้ยตัวนี้
ลักษณะการออกก็ประมาณนี้เด้อครับผม สำหรับผู้ใดบ้านไกลป่าหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากเก็บอยากแกงครับ ค่อนข้างห่างแน่ครับแต่ว่าคันพ้อก็พ้อเป็นหมู่เนาะ
นี่
หมู่ละสิบดอกห้าดอกก็มีครับ อ่ะตามดุนตามเบิ่งนำกันดีครับ
สะพนเห็นใบตองเพิ่งอยู่พี่
ใช่
พี่
เพิ่งเพิ่งอยู่บ่
อืม มา เท่านั้น
มีอีกบ่
หาก่อน
ตามลุ้นตามมือน้ำกันอีกครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นจะได้สะฝน
มามามา
ปลาซุ่มเด้อครับแต่ว่า
แหวกแนวแล้วชี
แต่ว่าเฮ็ดผึ่งออกวันนี้เบิ่ง
ตัวนี้เห็ดผึ้งหวาน
แต่ว่ามื้อนี้เริ่มเห็นแสงแดดแล้วครับ
มาเบิ่งของแท้
คาดการณ์ คาดการณ์ว่าอีกบ่โดนเด้อครับผมหึ
มาเบิ่งของแท้
อิหยังบัดนี้ อ๋อ
เอามาเบิ่ง
คาดเดาได้ยากเติบเด้อครับเก็บภาพบ่ มันเก็บเลยบ่
เก็บจ้ะเก็บ
อ๋อสถานการณ์คาดเดาได้ยากแล้วมื้อนี้
โพดโพ โอ้โห
หึบัดนี้ ทางหน้าอีกครับผม
มาเด้อสองคน
โอ้ย
โอ้ ผมนี่เพิ่นตั้งเป็นจังสี่ซะ
เอาภาพอยู่บ่คืองามแท้
เนาะ
โอ้
น้องผมนี่
ย
เพิ่นตั้งเป็นขาจังสี่
บ่ได้ไกลเด้อครับนี่ไกลเติบแต่ว่าขาใหญ่ดอกคักแฮง
นี่
ความสมบูรณ์ครับ
ตัวใหญ่ โอ้ยแดงฉ่ำเด้อจ้ะ โอ้ยถึงเดี๋ยวเจ้านี่ ใส่ได้อยู่จ้าทองแบบงาม เอาจังไดเนาะเพิ่น หมวกสมจ้ะ โอ้ยแบบงาม เห็ดหน้าแหล่อยู่คำเต็มเด้อจ้ะนี่
ไฟไหม้บ่
ใหม่จ้ะ
เอาเลย ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ ขาวดี
ขาวสดสดใส โอ้ขาวบริสุทธิ์สดใส
คำเต็น นี่เห็ดบดดิน
บ่แม่นออกใหม่เด้อครับ เห็นเถาทิ่มลายแล้วเนาะแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
มันเพิ่นเหลือดอกดอกลาเพิ่น
ถือฝนกับเปื่อยก็มีเนาะ
ขัดเอาเนี่ย เสียดายดิ
คือบ่มาเก็บตะกี้
หยากพายหยากจ้ะ
ขึ้นเบิ่งซะฝนเปิดขึ้นเบิ่ง
โอ้ ยเสียดายแท้
คักบ่ครับ คักบ่ครับ
แต่ว่าสิเอาได้เป็นบางดอก
อืม
โถโถ
โอ้
นี่นะ
ย
โอ้เสียดายเสียดาย
ครับมาเบิ่งเห็ดอีกชนิดหนึ่ง
ตัวนี้เป็นเห็ดย่างดำเด้อจ้ะบ่แม่นเห็ดถ่านแซ่บจ้ะนี่
แม่นครับ หรือว่าเห็ดหนังปลาดุกเนาะ
แม่นจ้ะหอมเอกลักษณ์เพิ่น
เป็นหนึ่งจำแจวบ่
จ้ะ
ข้างทางมีหยังเกิดขึ้นเนาะบัดนี้คือนั่ง ก็จะได้ละครับ สีเหลืองๆนั่นว่าแม่นบ่พลาดแล้วครับผม นั่งเฝ้าเลยบ่เดี๋ยวนี้ เริ่มเริ่มเริ่มอันนี้บ่
คำเต็น
คำเตือน คำเตือนหรือคำคอย
คำเต็น
ว้าว เอา สิได้ตามหากันถาเบิ่งเด้อครับถาลุ้นเบิ่งว่าสิพ้อเป็นหมู่ งามๆบ่เนาะ
ลักษณะนี้เหมือนเพิ่นเริ่มจ้ะ เริ่มอีกรอบ แล้วโซนทางคำเต็นเด้อ
ผู้ใดเห็นวิวเห็น บรรยากาศก็ลองมาเบิ่งเด้อครับผมหม้องเคยได้เคยเก็บเนาะสะฝนเนาะ
แม่
บาด
ปิดโมจนได้เนาะ งามงาม โอ้ย สาแน่คอไฟเด้อจากของเพิ่นเปื้อน นี่ก่อน เอ้ยงามงามงาม พี่
อืม งามไปเรื่อยเด้อครับผม มานแล้วครับมื้อนี้
งามจ้ะ
ให้ได้มีเห็ดเป็นหมู่ให้ พี่น้องเฮาได้เบิ่งแล้วเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาได้รับชมเด้อครับ แม่นเบิดบ่ในก็ตาตัวเจ้าตั้งไป
แม่
ไปครับผมสิพาแพนกล้องย่างไปเลย ให้เบิ่งดอกเห็ดเบิ่ง
งามขนาดนี้
อืม ใส่ล่ะ
อะไรบ่
เห็ดลังแหล่หน้าแหล่ รอบแรกบ่หรือรอบสองนี่สะฝน
รอบแรกจ้ะรอบแรกของปี พี่
ถือว่าออกบ่ทันผืบพี่เนาะออกเป็นหม้องเนาะ
แม่ แล้วเพิ่นมีหน่อยมีใหญ่เนาะอยู่คำเต็นนี้เนาะ
แม่นครับ อ่ะตามลุ้นเบิ่งหมู่ต่อไปครับผม
จ้าสมุนมาหอดบาทแล้วจ้ะนี่ก็เริ่มเก็บเห็ดออกนะจ้ะ พี่เห็นในกระตาเขาก็ยัง เห็ดห่างแห้งเด้อจ้ะ เพิ่นบ่ทันได้ออกคักอยู่ สะฝนไปไหม น้องจองแล้วก็โน่นทองจ้ะมื้อนี้ เห็ดหน้าแหล่ก็กำลังออก คำเต็นนี่เห็นอยู่สองห่มจ้ะเห็ดลังแหล่ แต่เป็นหมู่อยู่เด้อจ้ะ อุ้ยเห็ดกอนี่ได้แต่อยู่น้องแปลกจ้ะเห็ดกอ งามคักงามแน่อีหลีพุ่น อืด กอใหญ่ แกงในน้ำแดงใจว่ายอยู่ด้วยจ้ะนี่ เห็ดเขาไข่ เฮ้ย ไปสายๆจ้ะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะ นี่เกือบเต็มกระบุงใหญ่จ้ะนี่ เก็บออกให้พี่น้องเบิ่งความงามเพิ่น ถ้าฝนมาฝนบ่ตกจ้ะมื้อนี้ อืม สะอ่อนสะอ่อนหลายพุ่น เห็ดนี่เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะถ้าเป็นเห็ดดอกสาวฝนสิมักนึ่ง แกงก็เป็นบางชนิดจ้ะ นี่สาวฝนบ่ได้ถ่าย เห็ดอีจืนพี่ ยังหลายอยู่จ้ะ นี่เห็ดทานใหญ่ โอ้ยเห็ดกอ หน้าแหล่ก็กำลัง แต่ว่าบ้านน้องเมฆเพิ่นน่าสิออกก่อนจะเฮ็ดหน้าแหล่ เพิ่นเขาได้หลาย แล้วงูก็พ่อ มองเดียว พออยู่คำเต็นจ้ะ กับอยู่น้องแปก อืดพี่ จ้าเดี๋ยวสฝนขออนุญาตเก็บออกก่อนจ้ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งยอดได้ยอดรวมจ้า จ้าสฝนพาพี่พาน้องมาสรุปผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่จ้ะบางดอกก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะเพราะว่ายังเฮ็ดมันห่างแห้งจ้ะ ถือว่าหมานอยู่จ้ะอู้ยอันซ้อนเห็ดกอใหญ่เนาะจ้ะงามงามเห็ดนาแลนก็งามจ้ะกำลังออก จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดได้เด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิหมานส่ำใดจ้าพาพี่พาน้องไปหมายได้พิกัดได้จ้าสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวกลับ บ้านโอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวฝนขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า